สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านนะครับ ก็มาเจอกันเหมือนเดิมและในวันนี้ฝรั่งเศสเก็บไว้เลยนะ เก็บไว้ก่อน
อ่า
แล้วเดี๋ยวไปดูที่ไลฟ์วันนี้เราจะพูดถึงพรีเมียร์ลีกครับในเกมต้องบอกว่ากลับมาแล้ว คือจริงๆพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ
อืม
ที่มันพักไปสามเดือน
ครับ
แต่ปีนี้เราไม่ได้หยุดเลยหมายถึงหนูเนี่ยไม่ได้หยุดเลย
ใช่
เพราะทั้งยูโร แล้วก็โอลิมปิก
อ่า
อ่าในเทปนี้ครับเราจะมาพูดถึงพรีเมียร์ลีกเราจะมา preview ให้กับทุกท่านครับกำลังจะเปิดในวันนี้แล้วและปีศาจแดงเล่นก่อน
อ่า
แต่เต็งหนึ่งยังเป็นแมนซิตี้และผู้ท้าชิงไฟต์บังคับยังเป็น arsenal
ครับ
ส่วนลิเวอร์พูลซื้อใครยัง
โอ้ยังเลย
อ่ะหุย
อืม
มาว่ากันจ้า อ่ะพี่หนวดเป็นไงบ้าง ฝรั่งเศสเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
เออ ผมไม่ได้ไปนี่ <laughs> เอ
<laughs>
อผมก็สรุปเหรียญอย่างเดียวเลย
โอ้นี่นี่เป็นสายสรุปเหรียญทองครับส่วนผมเนี่ย สรุปแม่งทุกอย่าง <laughs> โอเคก็ โอลิมปิกจบไปนะครับ
ครับ
ในซัมเมอร์ที่ผ่านมาทีมชาติสเปนนั้นเป็นแชมป์ยูโร
อืม
แล้วก็เป็นเหรียญทองฟุตบอลโอลิมปิกด้วย
ใช่แล้วก็เป็นแชมป์ยูสิบเจ็ดอีกยูโร
อ่าเป็นแชมป์ยูเจ็ดอีกนะครับ
เออ เฮ้ย
และเป็นไง
ยูยูสิบเก้าเออยูสิบเก้า
ยูสิบเก้านะ ขณะที่โอลิมปิกเกมนะครับจบไปด้วยชัยชนะของสหรัฐอเมริกา
ครับ
ที่ปาดด้วยเหรียญเงินนะครับ
อืมก็เป็นครั้งแรกด้วยนะที่เหรียญ
ไม่เคยมี
ทองเท่ากัน
ไม่เคยมี
เออ
ตั้งแต่กลับมาแข่งขันกันเมื่อปี หนึ่งแปดเก้าหก นะครับจนถึงปัจจุบัน
ครับ
สามสิบสาม สมัยไม่เคยมีครั้งไหนที่เหรียญทองเท่ากัน
อืม
แล้วมันก็เกิดขึ้นแล้ว มันทำท่าในครั้งที่แล้วละ
อ่า
ครั้งที่แล้วอเมริกาชนะแต้มเดียว
ใช่ใช่ใช่
ชนะเหรียญเดียว
ครับ
แล้วที่มันแสบก็คืออเมริกาที่วันที่ชนะเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเป็นบาสเกตบอล
อืม
แล้วไปดูอยู่ที่ ร้านอาหารวันนั้นได้กินหอยดำเป็นครั้งแรกตั้งแต่ไปนี่ไม่ได้กินหอยดำเลยฮะตามหาอยู่นะครับแล้วก็ ไปกินเนี่ยอยู่ท่ามกลางคนฝรั่งเศส แล้วเขาเชียร์บาสเกตบอลจังหวะสุดท้ายที่
อืม
ฝรั่งเศสชูตอ่ะ
ครับ
มันลงแล้วคนฝรั่งเศสอ่ะเฮแต่มันเฮไม่เต็มเสียง
เออ
เพราะมันต้องลุ้นว่ามันเข้ากรอบเส้นได้สองคะแนนหรือเปล่า
อ่าไปเหยียบเส้นหรือเปล่า
ใช่มันต้องเอาสามแต้มปรากฏว่าเป็นสองแล้วแพ้
ครับ อืม
แพ้นั่นหมายความว่าอะไรอเมริกา ชนะฝรั่งเศสด้วย และชนะจีนด้วย
ใช่โอ้โหแล้วก็
โอ้โห มันมากเลย
อเมริกากับ จีนตอนนี้ก็เป็นเป็นคู่ไอเนี่ยเป็นคู่อ่า
คู่รักคู่รักคู่รัก
<laughs> ทางตกทางการค้าเออ
ใช่ใช่นะฮะก็จบไปแล้วก็จบไปไม่ถึงสัปดาห์ครับพรีเมียร์ลีกก็มาแล้ว
ใช่
เคาะประตูบ้านทันแล้ววันนี้ manchester united เล่นทีมแรก
ครับ
อืม
ไม่ให้พักเลยอ่ะ
ไม่ได้พักกันนะครับแต่ว่าก็ต้องพร้อมนะครับแล้วก็ยืนยันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในช่องของบีแหลมสิงห์ทีวีนะครับไฮไลท์พรีเมียร์ลีกจาก Online Station และ True Vision ติดตามได้ตลอดทั้งฤดูกาล
อืม ครับ
แล้วเราก็จะมีเรื่องราวของไทยลีกมาฝากทุกคนด้วยอ่านะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นคอนเทนต์อย่างเป็นทางการจาก
อืม
True Vision
ครับ
ครับผมอ่ะ เชิญผมฟังอย่างเดียวแล้วผมไม่ได้ดูเลย
โอ้เอาอะไรดีอ่ะเนี่ยพี่
<laughs> เอาแมนซิตี้ครับ
โอ้แมนซิตี้ก็ก็ยังคงเป็นเต็งหนึ่งนะ
อืม
อ่าในในสายตาของทั่วโลกกันแหละ
ก็ต้องบอกว่าบริษัทพูลที่ถูกกฎหมาย
ครับ
ได้ได้ได้เรียงอย่างนี้ครับว่า หนึ่งแมนซิตี้นะครับ
อืม
สองเนี่ย arsenal
อ่า
สามลิเวอร์พูล
ครับ
สี่ ก็คือ เมื่อกี้เนี่ยที่เราคุยกัน
แมนยูเหรอ
manchester united
อ่า
แล้วก็ห้าเนี่ยนะครับก็คือสเปอร์กับเชลซีครับ
โอ้เต็งคู่
เต็งคู่กันโอเคทีนี้แมนซิตี้ได้ข่าวว่าขายดี
อืมแมนซิตี้ก็เสริมมาคนเดียว
อ่า
ก็คือซาวินโญ่ อ่าตัวปีกริมเส้นที่เล่นดีกับจิโรน่าเมื่อฤดูกาลที่แล้ว
อืมอืม
อ่าก็พาจิโรน่าเนี่ยไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ถามหน่อยตอนเนี้ยไอจิโรน่ากับแอตแลนตามันเหลือใครบ้าง
จิโรน่ากิโรน่านี่ปล่อยอาร์เตมดอบบิกด้วยนะ
เออ
เออไปโรม่า
จะถึงได้ถามไงว่ามันเหลือใครบ้าง เออนะฮะก็เท่ากับว่าซื้อบราซิลขายอาร์เจนตินา
<laughs> ใช่ขายคูเล่นอัลบาเรส อืม
คือเราวิเคราะห์ประเด็นกันที่ขายคูเล่นอัลบาเรสเนี่ยจริงๆจากใจเชื่อว่าเป๊ปกวาร์ดิโอล่าไม่อยากขาย
ใช่เพราะว่าตัวของอัลบาเรสเนี่ยคือ มีงอนน่ะมีลูกงอนน่ะตอนโอลิมปิกไงไปให้สัมภาษณ์ว่าแบบว่าคือเขาอะมักจะถูกแมนซิตี้นะมองข้ามในเกมแบบสำคัญสำคัญไง
อืม อืม
นั่งสำรองตลอดอะไรเงี้ย
จริงๆปีที่แล้วเนี่ยบอกว่าอัลบาเรสเนี่ยเป็นคนที่เหมือนอิลคายปีก่อน
ครับ
ที่มักจะทำประตูสำคัญให้กับทีมได้
ใช่แล้วอัลบาเรสเล่นเยอะมากนะปีที่แล้วอะเออ
ใช่ใช่แต่ว่าไม่ใช่ตัวเลือกแรก
ใช่
แต่จริงๆเป็นแผนสองก็ต้องบอกว่าจะบอกแผนสองคือแผนหนึ่งเนี่ยเป็นแผนที่เล่นโดยมีฮาแลนด์ตัวเดียว
อ่ายืนอยู่แล้ว
แต่ อ่าแต่แผนสองเนี่ยมีอัลวาเรสแต่แมนซิตี้ปีแล้วใช้แผนสองเยอะแผนแรกเพราะเดอะบอยเจ็บ
ครับ อืมใช่
อืม ทีเนี้ยที่บอกว่าทำไมไม่อยากขายครับมันลักษณะเดียวกับ โคพาเมอร์
อืม
คือเด็กเนี่ยอยากเล่น
ใช่
เด็กเนี่ยมันถึงเวลาที่จะต้องเป็นตัวจริงแล้วแต่มันไม่มีที่
อืม ใช่
ไม่มีที่
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ ที่ตั้งข้อสังเกตนะคืออัลบาเรสเนี่ยคือเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จเร็วทั้งในระดับสโมสรแล้วก็ทีมชาติด้วย
อ่าโอเค
คือเขาได้หมดแล้วอะพี่
ได้หมดแล้วใช่
ทุกแชมป์ที่เล่นกับแมนซิตี้เนาะแล้วก็
อืมทุกแชมป์กับอาร์เจนตินา
โอ้แชมป์ ใช่บอลโลกโคปาเก็บเรียบแล้วอืม
อืม เพราะนั้นแล้วทีเนี้ยการที่เขาจะต้องถูกจับไปอยู่ในแผนที่สองอยู่เสมอ
ครับ
ไม่ได้เป็นตัวหลัก
อืม
ก็เชื่อว่าเป็นเหตุผลในการที่เขาต้องย้ายเหมือนโคพาเมอร์
อ่า
อ่านะครับแล้วก็ทำให้ซิตี้เองเนี่ย เสียผู้เล่นในในลักษณะแบบนี้เนี่ยต่อเนื่องนะ ต่อเนื่องนะ
อืม
คือมันก็แปลกตรงที่ว่าฟุตบอลอังกฤษเนี่ยเล่นมาเป็นร้อยปีไม่เคยมีใครได้สี่แชมป์ติดต่อกัน
ใช่ทีมแรก
ซิตี้เป็น ปีนี้ยังไงเขาก็เป็นหนึ่งในห้า หนึ่งหนึ่งในห้าทีมเต็งตลอดกาลและเป็นเต็งหนึ่งตลอดอยู่ละณเวลานี้นะ
อืม ครับ
นะฮะจะบอกตลอดกาลตัดตัดไปปึ๊ดตึ๊ดนะฮะไม่เป็นไรแต่ว่าเป็นเต็งตลอดและมีโอกาสเป็นแชมป์ห้าสมัย
อ่าใช่
ยังไงก็มีโอกาส
ก็เว้นแต่ว่าเป๊ปกวาร์ดิโอล่าไม่อยู่อะเนาะ
ใช่และปีนี้คนที่ทำให้เป๊ปนอนไม่หลับอย่างเยอะเอ็นคอปมันไม่อยู่แล้ว
อืมใช่
ก็เหลือมิเกลอาร์เตต้า
ครับ
ซึ่งถ้าเรามองตรงนี้การเสริมทีมของ arsenal เนี่ย คือมันเหมือนกับว่าอาร์เตต้าเนี่ยมาอยู่ในช่วงที่ arsenal ใช้เงินได้แล้ว
อ่า
และซื้อตัวต้องชมอาร์เตต้าด้วยว่าซื้อเนี่ยมันกลมกล่อมนะ
ครับ
ซื้อแล้วเหมาะสม
อืม
ในตำแหน่งที่ขาด
ใช่ก็อ่าซื้อขาดเดบิดลายา จากเบรนท์ฟอร์ด
อืม
อีกตัวหนึ่งก็คือริคาโดคาราฟิโอลี่
ไอ้หล่อ
กองหลังอ่า
อืมซึ่งซึ่งจริงๆแล้วคาราฟิออรี่เนี่ยเป็นข่าวกับทีมเดียวนะคือ arsenal
ครับ อืม
ส่วนข่าวลิเวอร์พูลเนี่ยเถียงกันเองครับไม่มีอะไร
<laughs>
นะครับแล้วคาราฟิออรี่เองเนี่ยมันเหมาะกับ arsenal ที่ ที่มาแล้วเนี่ย ทำให้ arsenal เนี่ยมีความยืดหยุ่นใน ในเกมรับก่อน
ครับ
แล้วก็มีความยืดหยุ่นเวลาที่ building up เกมรุก
อืม
เพราะว่า arsenal สามารถที่จะ เล่นโลเนี่ยได้สองฝั่ง
ใช่อืม
เพราะไว้แนบได้
อืม
ขวามาแนบซ้าย
อ่า
ส่วนคาราฟิออรี่ซ้ายมาแนบขวา
อ่าก็แนบได้เหมือนกัน
แนบได้เหมือนกันทีนี้
ใช่
arsenal มันขึ้นได้ทุกมุม
ก็ ถือว่าเขาเขาก็ซื้อถูกจุดแหละเพราะว่า
อืม
ของ arsenal เนี่ยที่ถูกวิจารณ์เนี่ยก็คือทางซ้ายนี่แหละก็คือชีเจนโก้ความสม่ำเสมออะไรเงี้ยมันก็
ไม่มี
ยังไม่ค่อยมีนะ
ควีวีอก็ไม่ใช่
อ่าคือวอลนี่ <laughs> ได้ลงบ่อยอ่ะเออ
เออ ใช่ได้ลงบ่อยว่าคือคือซินโก้เองเป็นคนที่เล่นฟุตบอลแล้วเล่นได้ไม่ตลอดรอดฝั่ง
ครับอืม
คือมักจะเจ็บด้วย
อ่าใช่
อ่านี่แหละคือคือประเด็น ที่พอเห็น arsenal เสริมแล้ว มันเหมือนมันจะพอดีเลยนะ
อืม
ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าไอ้ตำแหน่งที่ต้องมายืนอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คือตำแหน่งที่มายืนหลังเดคันไรซ์ยืนหลังของ โอเดกาดเนี่ย
ครับ
จอร์จินโญ่
อืม
ตำแหน่งจอร์จินโญ่กับตำแหน่งโทมัสฟาเต้เนี่ย
อ่า
สองคนนี้หรือใครไม่รู้จะยืนได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า
อ่า
สำคัญนะตำแหน่งนี้สำคัญ
ครับ อืม
ก็คงจะสลับกัน
อ่าแล้วก็เขาก็ปล่อยทางด้านของเอมิลสมิธโลไปแล้ว
อ่าปล่อยไป
ไปฟูลแลมเป็นค่าตัวสถิติสโมสรฟูลแลมด้วยนะเออ
อืม สมิธโรเองก็ก็พูดกันตรงๆว่ามันหาทางลงไม่มีละ
เออใช่
ไม่มีที่ลง
ครับ
เออไม่มีที่ลงก็แต่สมิธโรก็เลือกอยู่ในลอนดอนต่อไป
อ่า
อ่าอยู่ฟูลแลมนะครับซึ่งซึ่งถ้าว่ากันตรงๆเนี่ยฟูลแลมเป็นเป็นคู่ปะทะกับเชลซีนะครับ
อืม
เป็นคู่ปะทะกับเชลซีเพราะอยู่ย่านเคนซิงตัน
ครับ
อืม arsenal น่ากลัวนะ
ก็ถือว่า
ดูดีนะ
คือทีมเขามันมันมันมีความต่อเนื่องอะพี่
อืมซื้อต่อเนื่อง
อ่า ซื้อต่อเนื่องซื้อในจุดที่เขาคิดว่าเขาขาด
อ่า ซื้อในจุดที่ตัวเองต้องการ
อ่านั่นแหละ
อืม นะฮะก็ arsenal เนี่ย ขยับตัวเองมาสู้กับแมนซิตี้ได้สองฤดูกาล
ครับ
ฤดูกาลก่อนหน้านี้อาจจะห่าง
อ่า
แต่ฤดูกาลที่ผ่านมาแพ้สองคะแนน
โอ้เสียวอะอืม
เออได้เสียวจนหยดสุดท้ายเหมือนกัน
ครับ
นะครับและแมนซิตี้เนี่ยก็แสบ
<chuckles>
ห้าอ่าสี่สมัยสี่ซ่าห้าสมัยที่ได้เนี่ยนะครับก็เอาพูดง่ายๆห้าจากหกปีหลังเนี่ยโดนลิเวอร์พูลเสียบครั้งเดียวนะ
อ่าใช่
แล้วในห้าเนี่ยที่ได้เนี่ยชนะคู่แข่งแต้มเดียวสองครั้ง
อืม
ชนะคู่แข่งสองแต้มครั้งหนึ่งนะ
อ่า
อืมอ่ะก็ดูปีนี้ครับ arsenal ไม่ได้มายี่สิบปีแล้วนะครับปีนี้เข้าสู่ปีที่ยี่สิบเอ็ด
<chuckles> ใช่
แชมป์พรีเมียร์ลีกเร็วมากเลยนะ
ใช่
เร็วมากแต่ยุคไร้พ่ายอ่ะ
ยุคนั้นนะ โอ้โหย้อนกลับไปนี่ เร็วนะ
ศูนย์สี่
เออ
เร็ว
โอ้เร็วเร็วเร็ว
เร็วไหมฮะเร็วนะตอนนั้นนะเรายังเห็นว่าโอ้โหอองลีปีแลสยุงเบิร์ก
อืม
นะฮะพวกนั้นแต่ละคนนี่ สุดยอดทั้งนั้นนะครับตอนนี้
ครับ
arsenal ถือว่าปีนี้เป็นผู้ท้าชิงที่อันตรายสุดขีดละ
อ่า
อืม
และทีมต่อมาฮะ
ทีมเราก็เต็งสามลิเวอร์พูลของอาร์เนสล็อต
<chuckles> ครับอืม
นะก็ สิ่งหนึ่งที่ที่ต้องให้ก็คือเวลา
<chuckles> แน่นอนนะ
สิ่งหนึ่งที่ต้องให้คือเวลาและ หนึ่งเวลามนุษย์นะครับมนุษย์ทุกคนต้องการหนึ่งเวลา
ครับ
สอง ให้โอกาส
อ่า
เท่านั้นเองแต่ไม่รู้ว่าเวลาและโอกาส จะได้ยาวนานขั้นไหน
ก็อืมจากจากไอ้บริษัทพูนะเขาเขาเขาชี้มาว่า
อืม
อ่ะเอ่ออาร์เนสล็อตเนี่ยน่าจะได้ได้อยู่ได้อยู่ทำทีมแบบนานหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าราคาค่อนข้างแบบว่า ห่างไกลเลยอ่ะ คือจ่ายค่อนข้างเยอะอะฮะ
อืม อืม
เพราะว่า อย่างตอนเนี้ยก็ยังไม่เสริมใช่ไหม
คือคือพยายามจะซื้อแต่ซื้อไม่ได้
อืม
คือตัวแรกก็อะไรยูโร
อ่ากองหลังริว
อ่าที่ที่มาแมนยูลิเวอร์พูลซื้อไม่ได้ในราคานั้นแล้วก็จ่ายค่าเหนื่อยไม่ได้
ครับ อืม อืม
แล้วก็ซูบิเมนดี้ อันนั้นก็อยากได้
อ่านักเตะก็ไม่มาเออ
ไม่อยากย้าย โอ้คือบางคนไม่เข้าใจนะบอกว่าเฮ้ย ทีมลิเวอร์พูลขอซื้อนะก็ใช่ไงแต่ว่าเขาอยากเล่นที่นั่นนะให้ทำไง
อืม
นักฟุตบอลบางคนนี่นะเขาต้องการที่จะเล่นในในถิ่นของเขาอย่างบางคนเล่นอยู่บิลเบาก็อยากเล่นอยู่อย่างนั้นนะ
ใช่
เออมันเขาไม่อยากย้ายอ่ะจะให้ทำยังไง
กับเงินก็สำคัญนะแต่ว่าความสุขก็
อืม สำคัญ
สำคัญอ่าอยู่กับแฟนบอลที่รักเขาอะไรเงี้ย
อ่า ใช่คือซูบิเมนดี้เนี่ยต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเขาไม่ได้เก่งกว่าโรดี้นะทำความเข้าใจตรงนี้ดีๆนะครับ
ครับ
เขาไม่ได้เก่งกว่าโรดี้ แต่เขาไม่ได้ถูกคีย์เอาไว้ว่าจะได้ลงเจออังกฤษ
อืม
เราคุยกันบ่อยมากเรื่องนี้นะฮะ <laughs> ว่าจริงๆแล้ววันนั้นถ้าโรดี้อยู่อ่ะอังกฤษ อาจจะสู้ได้สูสีกว่านี้เพราะนักบอลอังกฤษไม่ได้กลัวโรดี้ไง
อืม
หรือจะกลัวแต่รู้ว่าเล่นยังไง
อ่าเคย
แต่นักบอลอังกฤษไม่รู้หรอกว่าซูบิเมนดี้มันเล่นยังไง
ใช่
คือสเกลนี่เรื่องหนึ่งนะฮะแต่ ใครจะไปคิดโทษเซาเกตก็ไม่ได้โทษนักบอลก็ไม่ได้
อืม
ใครจะไปคิดว่าอยู่ๆนักบอลคนนี้เล่นเล่นตำแหน่งโรดี้เพราะโรดี้เป็นคนสำคัญที่จะต้องเป็นคนสุดท้ายที่เปลี่ยนนะ
ใช่แล้วก็โอ้โหมัน
เออ
คือมันเจ็บอ่ะพี่
ใช่
จนต้องเปลี่ยนนะนะ
เจ็บจนต้องเปลี่ยนแล้วแผนการวิธีการก็คือตัวเคลื่อนมันเป็นสามตัวไปเลยไง
ครับ
พอมันเคลื่อนสามตัวกินมันปิดไม่อยู่จริง
อ่า
อ่านะครับก็ ก็น่าเสียดายแทนเนื่องจากว่ามันนักฟุตบอลคนนี้เป็นนักฟุตบอลในตำแหน่ง มิดฟิลด์ ตัวกลางซึ่งหลายคนเรียกเบอร์หกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมไม่รู้หรอก
เออหมุนหมุนได้หมดเลยเนาะ
เออแต่เป็นนักบอลที่ที่บอกเลยว่าเล่นเดยเดี่ยวอะนะครับเล่น
เออ
pivot โคตรดีนะฮะ
เออดีดีดี
เออ
ก็ถ้าซื้อได้นะมัน
เล่น pivot ดีมาก
มันเหมาะมาก
เหมาะมากนะครับคือคือฉากขึ้นลงแล้วมันจะเร็ว
อืม ครับ
ซึ่งก็น่าจะเหมาะกับ slot ball แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้
อ่า อืมไม่ได้
คือวัตเตอร์เอนโดอะ ได้นะแต่อาจจะได้ไม่ทั้งซีซั่น
<laughs>
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเซฟานบาเซติดเนี่ยมันจะเจ็บบ้าบอเหมือนปีก่อนหรือเปล่า
อืม
บอกไม่ได้เจ็บเป็นปีนะครับบาเซติดเนี่ย นี่ก็เป็นปัญหา
อ่า
นะฮะเออก็ก็ก็เห็นนะว่าแต่ลิเวอร์พูลเนี่ย แฟนฟุตบอลชุดหนึ่งตอนนี้ลงชื่อกันระหว่างอัดรายการเนี่ยห้าร้อยคนแล้วนะครับจะเดินประท้วงในแมตช์ที่ลิเวอร์พูลเล่นในเกมที่แอนฟิลด์นัดแรก นะไอ้ไม่ใช่แมตช์อิปสวิชนี่นะ
<laughs>
จะเดินประท้วงย้อนศรรอบแอนฟิลด์หกรอบนะครับ
อืมประท้วงใครฮะ
เออ ก็ประท้วงบอร์ดบริหารที่ไม่ทะเยอทะยานพอ
โอ้โห
เพราะไม่สู้ราคาและไม่สู้ค่าเหนื่อยซึ่งเหมือนเดิม นี่คือการบริหารเหมือนเดิมมาแหละ
ครับ
อ่าเพียงแต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการ
อืม
อืม
เออตัวของตัวของสล็อตเองเนี่ยคือเขา ก็ไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องการเสริมทัพป่ะพี่ถ้าแบบเนี้ยนะคือเขาก็ให้สัมภาษณ์มาตลอดว่าทีมเนี่ยมันดีอยู่แล้ว
ใช่ครอปมัน
อยากลองหน่อยอะไรเงี้ยเออ
เอ่อครอปครอปแต่ว่าจริงๆแล้วน่าจะเป็นการบอกกันมาว่าให้พูดอย่างนี้
อ๋อเหรอ
เดานะ
อ๋อครับ
คือคือเราพูดกันตรงๆอะว่า เราเป็นนักรบอะ
อืม
เราเป็นนักรบแถวหน้าไม่ใช่นักรบ เอฟ ห้า
อืม
นะฮะเรา เอฟ ห้า ท่านคงทราบดีนะ ว่ามันเป็นยังไงก็คือลอกล้วนนะฮะ ก็คือผมนี่เป็นนักรบแถวหน้าอยู่แล้วเรื่องโอลิมปิกนี่ก็แถวหน้ามาเลยฮะทำให้เขาลอกนี่ดำไปหมดเลยกู <laughs> โหแดดโคตรร้อนที่ฝรั่งเศส
เออ
นะก็ ผมเชื่อว่าคนที่จะไปรบเนี่ยอย่างน้อยอ่ะ
อืม
จะต้องมีคนที่เราเลือกมาด้วย
อ่า
มันไม่ใช่เป็นทหารที่อยู่ก่อนหน้านี้ทุกคน
ครับ
เราต้องมีสิทธิ์เลือกมั่งเลย
เออ
หรืออาวุธ เขามีอาวุธวางไว้เต็มเลยเนี่ยยี่สิบอัน
อืม
เหมือนเนี่ยมีกีตาร์มีกลองเนี่ยแต่ผมก็อยากเอากีตาร์ของผมไปเล่นอ่ะ
อ่าเอามันเป็นของคู่ใจผม
อ่าสักคนหนึ่งเราเห็นใจสล็อตเลยนะแต่ด้วยด้วยการทำงานอย่างเงี้ยสล็อตตัวเองก็ต้องรู้ไงว่าจะต้องพูดยังไงต่อสื่อแต่ในใจเขาอะเราเดากันในฐานะลูกผู้ชายเหมือนกันนะ
ครับ อ่า อืม
ว่ากูก็อยากได้
อืม
ผมก็อยากได้เหมือนกันอืม
อืมหรือหรือเขายังไม่เจอที่มันตรงสเปคเขาจริง
เราก็คิดแบบนี้กับคล็อปไง
เออเนาะ
เออจริงๆเขาอยากได้แต่
ไอ้พวกที่มีข่าวแบบกับเด็กเก่าอะไรเงี้ยสล็อตไม่มีแล้วเงียบ้กริบเลยนะตอนเนี้ยเออ
โอ ยเออลิเวอร์พูลเนี่ยมีข่าวมัน สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก คนนะฮะ
เงียบกริบไปแล้ว เออ
เออเหนื่อยหน่อยต้องให้เวลาครับอันนี้ลิเวอร์พูลเนี่ย
อ่า
ต้องให้เวลาแต่โชคดีอยู่ข้อหนึ่ง
ครับ
ไอ้โปรแกรมช่วงแรก ห้าหก นัดเนี่ย
อืม
มันหนักแมนยูหน่อย
อ่า
เออที่เหลือเนี่ยอ่ายังยังยังโปรแกรมถือว่าเอื้อ
ครับ
อ่าโอเคไม่เหมือนล็อเจอร์ตอนนี้มาทำทีแรกโอ้โห เปิดฉากมานี่ตายเรียบอ่ะ
อืม
เออนะฮะโอเคนี่ลิเวอร์พูลประมาณนี้
อ่าแล้วก็เต็งสี่ใคร
อืม เต็งสี่ manchester united
โอ้โหนะ
ตอนนี้เนี่ยแฟนกลุ่มพวกแฟนแมนยูเองอ่ะก็เริ่มสับสนแล้วว่าทำไมแจ็คอัมสเตอร์ดัมมันเยอะจัง
เออใช่เพราะว่าเขาก็ไปได้เด็กเก่ามาอีกสองคนนะ
โอ้
เออ
นะครับ ก็คือนูแซมัสรี
อ่า
นะฮะบ้านเราเรียกมัสราอุยนะครับแต่ว่าบ้านเขาชื่อมัสรี
มัสวีอ่า
แต่จริงๆก็เรียกอ่ะนูแซมัสรี
อืม
มันมันเหมือนกันอะนะครับไม่เป็นไร
อ่า
แบ็คขวา
ครับ
แล้วก็เซนเตอร์คือมาไทเดลิก
อืม
ประเด็นก็คือตอนเนี้ย ก็จะมาคู่กับลิซันโดมาติเนสถูกไหม
อ่า
คู่นี้แล้วก็ มาซาวีเล่นแบ็คขวา
ทางขวา อ่า
ว่าขายวันบิสก้าไปแล้ว
ใช่ให้เวสต์แฮมอืม
แต่ว่าลูกชอมันเจ็บ
ไม่ฟิตนัดแรกแน่นอนอืม
อ่าใช่แล้วก็ต้องอาจจะต้องใช้ดาโล่ใช่ไหมหรือไม่ก็เออ
ครับ
มาเลเซีย
มาเลเซียไม่ฟิตพี่
ก็ไม่ฟิตอีกดูดิเพราะฉะนั้นแมนยู
อืม
แมนยูซื้อมาแล้วก็ข้างหน้าซื้อเซอร์ซี่มานะครับ
ครับ
ทีนี้มันจะตอบโจทย์หรือเปล่าข้างบนเพราะจริงๆยูไนเต็ดต้องการคนเปิดบอลให้หน้าเป้าทำ
อืม
มันกลายเป็นว่าคนเปิดบอลเนี่ยไม่ได้เปิดคนเปิดบอลจะคัดยิงอย่างเดียวหน้ามันเลยดูเหมือนไม่ประสานงานกัน
อืม
ขณะเดียวกันกองหลังเนี่ย เดลิกเนี่ยดีนะครับแต่ข้อเสียของเดลิกก็คือเขาเจ็บง่าย
อ่าเปาะเนาะ
อ่าค่อนข้างปอดแต่ดีเลยนะคือการเติมมาเดลิกดี
ครับ
ทีนี้ก็เท่าว่าแม็กควายอยู่
แม็กควายยังอยู่
อ่ายังอยู่เซนเตอร์ก็แฟนแมนยูที่อังกฤษหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยแล้วแม็กควายอ่ะบีแล้วแม็กควายเล่นดีนะ
แม็กควายอีแวนลินเดเลิฟ
อ่าโอ้โหเต็มหมดอ่ะ
ยังอยู่นะ เออมีโยโรอีกตัวหนึ่งไงที่ซื้อมาอีก
อ่าโยโรอีกเห็นไหม
อ่าแต่โยโรเจ็บสามเดือน
ดูดิ
<laughs> พักไป
เออนะฮะนี่นี่นี่คือปัญหาที่เอริกเทนฮากต้องเจอในทุกปีตั้งแต่ทำงานมาปีที่แล้วเนี่ยก็น่าเห็นใจเพราะว่าอยู่ๆเลือกนักบอลไม่ได้เป็นสิบคน
เออ ครับ อ่า
อ่าก็ยังอุตส่าห์ไล่เรียงมาก็คือแชมป์ลีกครับแชมป์เอฟเอครับนะ
อ่าผมมีถ้วยนะครับ
อ่า อ่ามีถ้วย
เออ
มันเลยทำให้ได้อยู่ไง
จะไล่ผมมาคิดดีๆนะ
ถูกแกแอคได้เลยอ่ะเออ
ต่อ ต่อสัญญาเลยยังไง
เออคิดดูอ่ะแกบอกมาจะไล่ผมเหรอเออ
อ่า อืมแต่ว่าบริษัทภูเนี่ยออกราคามาเทนฮักเต็งสองนะฮะ
หรอ
กุนซือคนแรกที่จะโดนปลดเนี่ย
ใครเต็งหนึ่งวะ
เต็งหนึ่งเอ็ดดี้ฮาว นิวคาสเซิลอ่ามันมีข่าวกับทีมชาติอังกฤษด้วยไง
อ๋อ โอเค อืมอืมมันเป็นไปได้นะครับคือคืออัตราผู้จัดการทีมที่จะออกจากตำแหน่งเนี่ยเขาไม่ได้เขียนว่าแซกอย่างเดียวนะ
อ่า อืม
มันมีพวกลาออกเองการตกลงกันแล้วก็แซกนะ
ครับ อ่า
เออต้องดูนะครับก็ยูไนเต็ดถือว่า อยู่ในตลาดแบบกระชุ่มกระชวยกว่าคนอื่น
เออใช้เงินเยอะ
แฟนบอลได้เห็นนะเออได้เห็นนี่เฉพาะจ่ายให้พวกอาแจ็คเดิมนี่สองร้อยเกือบสามร้อยล้านปอนด์นะ
โอ้โหนะ โอ้ก็ไอ้นี่น่าสนใจนะพี่ไอ้อันโตนี่เล่นกับมัลลาอุยไงเคยเล่นด้วยอ่านะ
ใครอ่ะ อ๋อเอ อใช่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 ทำไมไม่ซื้อไลอันกับเป็นแบทไม่ตัว <laughs> จะงบทีมอยู่แล้ว
เออ
<laughs> เออจริงนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นพวกอาแจ็คเต็มไปหมดเลย
อืม
ไอโอนาน่าด้วยนะ
ใช่โอฮาน่าก็มีโฉบอยู่
โอ้ ใช่ใช่เพราะนั้นนี่คือแมนยูในคาบใครของอัศวินจากอัมสเตอร์ดัมนะครับ
ครับ
อืมอืม
อืม
เหมือนซื้อมาเล่นป๊อกเด้งกันไม่รู้
แต่เขาเสริมดีนะก็
<laughs> จริงเสริมดี
ถ้าเป็นแฟนแมนยูเนี่ยก็ค่อนข้างที่แบบเออน่าชื่นใจหน่อยเออ
โอเคโอเคโอเคเพราะว่า คืออย่างน้อยอ่ะก็มีการแสดงออกให้เห็นว่าเฮ้ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจ
นะเอานะเออ
ใช่และตัวที่ซื้อมาเนี่ยคือมาชวีเนี่ย มันดีกว่าวันบิซาก้าอยู่แล้วอันนี้พูดกันตรงๆเพียงแต่ว่าเขามีเคยมีอาการเจ็บ
ใช่ อืม
แล้วก็ตอนเป็นโควิดอ่ะเขาเป็นเยอะ
ครับ
แล้วตรวจเจอเกี่ยวหัวใจ
อืมอืม
แล้วก็เคลียร์แล้วไม่เป็นไร
อ่า
นะครับ แล้วก็เดลิกเองก็เป็นคนหนึ่งที่ที่ค่อนข้างที่จะ มีปัญหาเจ็บบ่อยแต่ถ้าไม่เจ็บนี่คือเซนเตอร์ระดับท็อปอีกคนหนึ่ง
ครับ อ่าโอ้โหโกลเด้นบอยอ่ะ
อ่า ถูก
ลีกอ่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือการเติมก็ต้องบอกว่าถ้าถามว่าทีมไหนในระดับแถวบนและเติมดีที่สุดเนี่ย คือแมนยู
อ่าแมนยู
อืม
ซื้อมาสี่เนาะ
ใช่
โอ้
ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ทีนี้พอระดับรองลงไปก็เป็นพวก ที่อยู่ในกลุ่มเต็ง
ครับ
สเปอร์กับเชลซีละเชลซียังซื้อยับอยู่เหมือนเดิมนะ
ใช่เชลซีเนี่ยเป็นทีมที่ใช้เงินมากที่สุด
อืมอีกแล้ว
ในซัมเมอร์นี้นะ
อ่า
อ่าแต่ว่าการซื้อของเขาก็คือการซื้อแบบเดิมแหละ ซื้อเพื่อทำธุรกิจ
อืม
ซื้อดาวรุ่งมาปั้นคนไหนได้ราคาปุ๊บก็ขายออกไปก็ปองถ่ายออกไป
อืม อืม
เน้นแบบอย่างนี้
เออนะครับไม่ทำทีมใน เอ็ม แอล เอส League วะ Major League Soccer
เออไม่รู้มันซื้อมามันก็ส่งให้สตาร์บุกยืมไงพี่ทีมในเครือมันนะ
เออคือคือคือแฟนเชลซีเองก็ปวดตับเหมือนกัน
อืม
เออไม่รู้จะดีใจดีไหมทำไมเข้าตลาดเยอะจัง
อืม
อืมนะฮะก็ยังคงซื้อเยอะอยู่แล้วก็แต่ไอ้ซื้อเยอะเนี่ยไม่เท่ากับการต่อสัญญาใหม่ของโคพาเมอร์
โอ้ สองพันสามสิบสาม
ปีนี้ปีอะไรนะสองพันยี่สิบสี่อะมันต่อปีสองพันสามสิบสามอ่ะ
คือสัญญาเดิมมันสองพันสามสิบเอ็ดอะพี่
เออใช่ผมแล้ววันนั้นวันนั้นเช็คก็นั่งดูอยู่แล้วก็แล้วกดเข้า บี บี ซี พอนี้เข้า
เออ
บี บี ซี ทุกวันพอเห็นปุ๊บ บี บี ซี มันลงผิดละ <laughs> ด่า บี บี ซี นะ ลงผิดได้ไงวะเนี่ย หรือตาลายว่าเขียนข่าวโอลิมปิกจนกูมึน
เออ
คิดในใจพอคลิกไปดูแล้วก็ร้อง เออร้องเฮ่ดังมากอะนะครับไม่เคยนะผมไม่เคยเห็นสัญญามัน
อ่า
มันอะไรจะระเบิดระเบ้อขนาดนั้นนะ
เป็นนี่ด้วยพี่ก็คือการ เป็นการต่อสัญญาที่ปรับโครงสร้างค่าเหนื่อยด้วย
อ่าโอเค
อ่าเพื่อแบบฟอร์มมันดีไงอ่า
เพื่อนเพื่อนที่เป็นแฟนเชลซีก็บอกมันปรับโครงสร้างหรือมันปรับโครงไก่วะ <laughs> ตัดโบลี่นะฮะก็ยังแล้วก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เออ ครับ
ด้วยการเอากุนซือก็คือมาเลสกา
ใช่
อ่านะ
โหฟอร์มนี่ดีมากซีรีส์นั้น
โอ้โห คือคือทีเนี้ยเชลซีก็เปลี่ยนมาหลายคนจริงนะฮะคือคือแกเข้ามาเนี่ยพี่สองทำอยู่
อืม ครับ
โทมัสทูเคิลนะ
อ่า
แล้วก็เป็น เฮียมอ
อ่า
พอตเตอร์
ครับ
แล้วก็แลมพาร์ดใช่ไหม
อ่าแล้วผ่านมาขัดตะทับหน่อย
อ่าแลมพาร์ดมาขัดตาทัพแล้วปีที่แล้วใช้โปเชตติโน่
อืม
โปเชตติโน่ก็เข้าชิงแล้วแพ้
อืม
เข้าชิงลีกคัพแพ้ลิเวอร์พูล แล้วก็เข้ารอบรองแพ้เอฟเอคัพ
ครับ
อืมปีนี้ใช้มาเรสกาโอ้โห
โอ้แล้วมาเลสกาเนี่ยก็เป็นเต็งสามนะต่อจากเทนฮากเนี่ยนะ
ที่โดนปลดเหรอ
เออ
โอ้โห
เผลอๆมาเลสกานี่ไปก่อนนี่นะไปก่อนเพื่อนนะดูทรงแล้วนะ
ไม่รู้อันนี้ต้องดูเพราะว่านัดแรกนี่เจอแมนซิตี้เลยนะครับเชลซี
ใช่เจอ คือเป๊ปเนี่ยเจอกับ มาเลสกาเลยเออ
อันนี้เป็นอดีตคู่กันเหมือนกัน
ใช่ใช่
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมือขวาเป๊ปเนี่ยคืออาร์เตต้า
ครับ
อาร์เตต้าไป arsenal
อืม
แล้วมาเลสกาเนี่ยเพิ่งไปปีที่แล้วเอง
อืม
ไปคุมเลสเตอร์ขึ้นชั้นมา
อ่า
แต่มันมีอยู่ช่วงนะไอ้กุมภาถึงต้นเมษาที่เป๋เละเลยอะจนเกือบจะไม่ได้เลื่อนชั้นอัตโนมัติน่ะ
อ่าครับ อืม
อ่าต้องดูกันนะครับว่าจะไปกันเต็มสามเลย
<laughs> เต็งสาม
โหโคตรโหดเลย
โอ
โหโหด้มากสเปอร์เป็นไงสเปอร์
สเปอร์ก็ถือว่าก็โอเคนะในการเสริมก็ได้มา ไม่กี่ตัวหรอก
ลุงแองผอมบ้างยังเนี่ยไม่ได้ดูแกเลย
แต่อย่างอย่างน้อยเนี่ยคือเขาเขาก็ซื้อไอ้ติโมแวร์เนอร์มาไงพี่ซื้อขาดมา
เอาซื้อขาด
อ่าซื้อขาดมาตั้งตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็เสริมบางจุดอะไรเงี้ยแต่ตัวหลักๆก็ยังอยู่
อ่าอ่า อืม
อืมไม่เสีย
สเปอร์ก็ปีที่สองของลุงแอง
ครับ
น่าสนใจนะครับสำหรับแฟนท็อตแนม กับการกลับไปสู่พื้นที่ top four
อืม
เราต้องพูดอย่างนี้ว่าเป็นเป็น step ทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยนะครับทีมที่ลุ้นแชมป์กันแบบ เต็มตีนเตี่ยนะ ต้องยกให้ซิตี้กับ arsenal ละ เต็มเต็ม
อ่า ครับ
และจับตาดูปีที่สามของเอริกเทนฮาก
อืม
ว่าคุณจะยกระดับพอไหมกับการที่จะขึ้นไป แล้วมีเบียดกับเขา
ครับ
นะครับ ขณะเดียวกัน การที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเหมือนเริ่มต้นใหม่
อืม
แต่อัศวินคนเดิม อัศวินชุดเดิมอยู่กันแทบครบเลย
อืม
นะฮะเป็นเป็นนักรบที่ครบมากแต่เปลี่ยนแม่ทัพใหม่
ครับ
มาเป็นอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยอันนี้น่าสนใจเพราะเวลาสั่งโจมตีหรือว่าถอยทัพเนี่ยมันคนละเสียงกับของเดิม
อ่าเนี่ยน่าสนใจ อืมอ่ะขอเสียงสล็อตหน่อยฮะ
นะครับ ลัน ลัน
<laughs>
แต่บ้า
เออ
อะไรอย่างเงี้ย Fight for us
อืม
สู้เพื่อเรา
<laughs>
โอ้ ประมาณนี้ก็ ขณะเดียวกันลุงแองปีสองเชลซีนับหนึ่งใหม่
อ่าอืม
อืม
ก็ม้าก็น่าจะเป็นนั่นแหละสองทีมแรกนั่นแหละ
สองทีมแรกจริงๆนะครับส่วนทีมอื่น ก็ต้องบอกว่า สู้เพื่อพื้นที่ต่างๆเป้าหมายคนละอย่างส่วนน้องใหม่ปีนี้
ใช่
ก็เราได้เห็นอิปสวิชทาวน์เนี่ยตั้งแต่หัวค่ำเลยนะในการเจอกับลิเวอร์พูล
ครับ
เชื่อว่า น้องๆหลายคนที่เพิ่งดูฟุตบอลไม่นานเนี่ยไม่เคยเห็นอิปสวิช ในในพรีเมียร์ลีก
ในลีกสูงสุดเนาะ
ใช่นะครับนะเพราะฉะนั้น
อืม
ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่น่าสนุกเลยทีเดียวมีอิปสวิชขึ้นมีเลสเตอร์มา
อ่า
นะครับ
ซอลแทมป์ตัน
แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันหน้าเก่านะครับ
อืม
เสียดายลีดส์ยูไนเต็ด
อ่าแพ้
ที่ที่ไม่ได้มานะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเป็นยังไงนะครับเดอะแชมเปี้ยนชิพเริ่มเล่นไปแล้วพรีเมียร์ลีกกำลังจะมาเริ่มโปรแกรมตั้งแต่
ครับ
คืนนี้
ใช่
อืม
อืมแมนยูก็ไม่มีโยโร ฮอยลุน
อืม อ่า
อ่าเจ็บ
อ๋อฮอยลุนเจ็บ
ใช่สองคนนี้เจ็บในเกม pre-season แหละที่อเมริกา
ครับผม อืมอืมอืม
อ่าส่วนส่วนฟูลแลมเนี่ยก็
เจอฟูลแลมนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
ฟู ใช่ ฟูลแลมเสียชัวปารินญาให้บาเยิร์น
โอ้โหนี่แผลใหญ่เลยนะครับ
อ่าแต่ได้เอมิลสมิธโลมาในในบุตหมุดข้างบนตัวลุก
อืมอืมโอ้แต่ตรงกลางเนี่ยน่าสนใจนะ
อืม ครับ
คือปริญญาเนี่ยมันเก็บหมดเลยนะ
ใช่ <laughs> นี่แหละ
อืม
ก็มันก็จะเป็นอย่างนี้พี่อ่าไฮริสันลีดกับไอตัวซาทาซาทาลูคิดนี่อืม
ดูจาก
ไหวไหม
ไม่ไหว ดูจากสภาพแล้วน่าน่าจะเละ
เออ
ในปีนี้เดี๋ยวต้องดูครับเพราะว่าอย่างน้อยข้างบนเนี่ยมันฉูดฉาดสมิธโรเล่นบอลฉูดฉาดนะ
อ่าสมิธโลอีโวบี้
อ่า
อ่ามีอันเดสเปเรล่าอะไรพวกนี้
โอ้โหนี่ไอ้สามตัวนี่มันเลี้ยงกินตัวทุกตัวนะ
เออ
โอ้ยม้วนยับอ่ะ
อืม
ว่ามีต่อยกันนะครับไม่มีใครส่งอ่ะโอ้โหยิ่งไอ้อีโวบี้เนี่ยมันตัวเลื้อยเลย
เออมีแฮร์รี่วิลสันอีกเออ
โอ้โหเอาเอาเข้าไปนะครับ
อืม เออ
แมนยูน่าจะสามคะแนน ประเดิม
คิดว่าไม่น่าพลาดอ่ะเออนะเล่นในรัง
ไม่น่าพลาดนะครับ แล้วก็บิ๊กแมตช์ในสัปดาห์เปิดสนามก็คือเชลซีนะครับเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ
ซึ่งปีที่แล้วเชลซีเนี่ยเปิดสนามเจอลิเวอร์พูลนะ
<laughs>
อ๋อนะครับปีนี้เจอกับ ซิตี้
อืม
น่าดูมากนะครับและนี่คือ เบื้องต้นพรีเมียร์ลีกเป็นน้ำจิ้มนะครับมาให้กับทุกท่านนะครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เอาไว้นะครับ เราจะติดตามเรื่องราวของพรีเมียร์ลีกแบบนี้ตลอดทั้งฤดูกาลนะครับที่บีแหลมสิงห์ทีวีนะฮะวันนี้ทเนซิโอแกดดิเอเตอร์ครับ แล้วก็ตอนนี้มันมีหลายชื่อด้วยทเนซิโอแกดดิเอเตอร์สแตนโอเบลอสนอร์ดบิลปานนะฮะ
โอ้โหมีกรีดอีก
ฝรั่งเศสทิ้งท้ายด้วยนอร์ดบิลปานไปแล้ว <laughs> ผมบีแหลมสิงห์ไปแล้ว สวัสดีครับ <laughs> คนชื่อเยอะ ตะลุยแดนอังกฤษ เขียนบันทึกเจาะลึกเอกลักษณ์และอัตลักษณ์จากยอดปัจเจกบุคคลแห่งแอนฟิลด์ บีแหลมสิงห์กันใจเสนอ หนังสือบอลฉบับสตอรี่สีแดงเล่ม สาม From Kop End to Kop End อัจฉริยะต้องบันทึก สั่งจองวันนี้ที่ ไลน์ Official at B E E L A M S I N G Inbox Facebook บีแหลมสิงห์แฟนเพจ หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง จองได้เลยนะจ๊ะ อ่านวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> อ่านอีกนะพิทิศเอ้ย